สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว ทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เรามาเริ่มนะคะ จากคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ สามดาบ เจ้าชายถ้วย The Sun โอ้โห ดวงดีนะคะ คนวันอาทิตย์ นะคะ The Sun ขึ้นมานะคะ ก็เรียกว่าจะมีความโชคดีนะคะ The Hermit นะคะ ในช่วงนี้นะคะ ใครบางคนนะคะ คนวันอาทิตย์มีโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ ไป วัดนะคะ ไปทำบุญนะคะ ไปปฏิบัติธรรมนะคะ เกี่ยวข้องกับการทำบุญ การให้ทานนะคะ การบริจาคทานนะคะ เรียกว่าจิตใจดีงามนะคะ นะสติปัญญานะคะ ความละเอียดความรอบคอบนะคะ จะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ มีความละเอียดและก็รอบคอบมากขึ้นนะคะนะ The Sun ขึ้นมานะคะ ใครที่ว่างงานตกงานนะคะ หรือเขาเรียกว่า จะ มีโอกาสได้งานนะคะ อาจจะเป็นงานที่ดีกว่าเดิมหรือมีชื่อเสียงนะคะ ก็ได้ หรือบางคนอาจจะ มีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะนะในช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่าจะมีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะ หรืองานประจำที่ทำอยู่แล้วนะคะ ก็ยังมีความมั่นคงหรือว่ามีชื่อเสียงนะคะ สุขภาพนะคะ ระวังเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจนะคะ โดยเฉพาะคนที่ดูดบุหรี่นะคะ หรือดื่มน้ำเมานะคะนะเรียกว่าระบบ ทางเดินหายใจติดขัดนะคะ หรือเจ็บคอนะคะ มีเสมหะนะคะ กับพวกอาหารพวกนี้นะคะ ต้องดูแลสุขภาพนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับสายตานะคะ แล้วก็ผื่นคันด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ คนที่เป็นโสดนะคะ นะ ก็มีโอกาสที่พบรักพบคนถูกใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าหน้าตาดี หรือเป็นคนที่ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะนะก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองนะคะ ยังเป็นความรักที่ดีนะคะ ใครบางคนอาจจะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารได้นะคะ โชคลาภนะคะ บ้านเลขที่นะคะ รวมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชค ส่วนเลขมงคลนะคะ จากไพ่ยิปซีมีเลข ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า นะคะ นี่คือดวงของคนวันอาทิตย์นะคะ ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ เป็นอย่างไรดูซิ คนวันจันทร์สี่ดาบนะคะในช่วงนี้นะคะใครหลายๆคนนะคะกำลังรอคอย บางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะนะบางคนก็ รอคอยในสิ่งที่ตัวเองคาดหวังบางคนรอคอยการเงินบางคนรอคอยการงานนะคะนะสี่ดาบนะคะเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอเวลานะคะ <coughs> หกเหรียญนะคะนะก็มีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญการให้ทานการบริจาคทานหรืออาจจะมีคนเข้ามาขอหยิบยืมทางการเงินนะคะนะหรือเราอาจจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร รวมทั้งตัวเราเองก็มีโอกาสที่จะต้องไปหยิบยืมทางการเงินจากคนในครอบครัวนะคะนะอาจจะเป็นคุณภรรยาคุณสามีนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะนะพี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเราที่เป็นห่วงเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะหกเหรียญนะคะเรียกว่าการให้การหยิบการยืมนะคะนะก็เขาเรียกว่าการเงินอาจจะตึงมือนิดนึงนะคะในช่วงนี้นะคะ The Chariot นะคะมีดวงเดินทางนะคะขึ้นเหนือล่องใต้บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะแต่ก็ยังมีสีดาบก็เรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอเวลารอเอกสารนะคะรอบางสิ่งบางอย่างได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่ทำงานทางด้านประเภท ต่างชาตินะคะหรืองานทางด้านประเภทหน่วยงานราชการ ความรับผิดชอบเยอะนะคะนะเขาเรียกว่าความรับผิดชอบมากมายนะคะ The Moon นะคะนะทำงานดึกนะคะเข้ากะดึกนะคะพักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกนะคะนะต้องดูแลสุขภาพนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะความรักของคนมีคู่นะคะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะก็หันมาดูแลเอาใจใส่กันให้มากกว่านี้นะคะนะการงานอาจจะสวนทางกันก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะจะ โฟกัสเรื่องการงานนะคะแล้วก็การเงินโชคลาภนะคะยุยานพาหนะจะให้โชคส่วนเลขมงคลจากพระยิบสี่มีเลขสี่หก เจ็ด แปดนะคะสี่หกเจ็ดแปดนะคะ ต่อไปนะคะคนวันอังคาร คนวันอังคาร <coughs> สี่เหรียญในช่วงนี้นะคะ คนวันอังคารรู้จักคุณค่าของการเงินนะคะนะเรียกว่าอยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะ อยากเก็บอยากออมนะคะนะถ้าไม่มีความจำเป็นก็ไม่อยากจะใช้อะไรนะคะ เรียกว่ารู้จักค่าของเงินมากขึ้นนะคะนะมีดวงที่จะต้องใช้จ่ายเงินเป็นก้อนได้ด้วยนะคะสำหรับใครหลายๆคนนะคะนะ Tower นะคะ การเงินที่เขาเรียกว่า รายจ่ายที่ค่อนข้างจะเป็นก้อนได้หรือรายจ่ายเยอะนะคะ นะรวมทั้งสุขภาพในช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้จะป่วยไม่สบายได้ หรืออาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัดหรือเปล่านะคะ นะบางคนก็อาจจะไม่ได้เกิดอะไรกับเราอาจจะไปเยี่ยมคนอื่นก็ได้นะคะ ไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบาย ไปร่วมงานศพของใครนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ สิบดาบสิบดาบ Tower นะคะนะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะนะบางคนก็เขาเรียกว่า อยู่ในช่วงของการซ่อมแซมโน่นพังนี่พังโน่นเสียนี่เสียนะคะนะรายจ่ายมันเขาเรียกว่ารออยู่หน้าประตูนะคะ ชัตริกเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะนะในช่วงนี้นะคะใครที่ใช้รถใช้ ใช้ถนนนะคะนะต้องดูนะคะต้องดูให้ดีนะคะนะอาจจะเขาเรียกว่าจราจรอาจจะรออยู่นะคะจะจอดรถหรือว่าจะผ่าไฟแดงหรือว่าเกี่ยวข้องกับ กฎหมายนะคะนะบางคนก็เรียกว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับกฎหมายนะคะบางคนก็เกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าโรงพักนะคะโรงพยาบาลนะคะ นะประเภทนี้ได้นะคะนะจะตริกพวกสิบดาบ Tower นะคะนะใครที่ใช้รถใช้ถนนนะคะต้องดูให้ดีนะคะต้องต้องดูให้รอบคอบนะคะจะจอดรถตรงยังไงนะคะส่วนทางด้านของ ใครที่ทำงานทางด้านประเภท แพทย์หมอพยาบาลนะคะนะคนขายประกันนะคะหรือใครที่กำลังก่อสร้างการทุบการขุดการเจาะนะคะนะก็เรียกว่า ความรับผิดชอบเยอะงานเยอะงานมากนะคะแต่ถ้าใครที่ไม่ได้ทำงานทางด้านนี้ให้ระวังเกี่ยวข้องกับการเงินนะคะที่รายจ่ายมันเยอะนะคะนะรวมทั้งการเขาเรียกว่าการใช้รถใช้ถนนนะคะนะเราต้องระวังส่วนทางด้านของการงานนะคะ ใครที่ทำงานอยู่แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะนะจะทำอะไรนะคะต้องใจเย็นๆมีโอกาสปรับเปลี่ยนมีโอกาสเขาเรียกว่าจุดหักเหได้นะคะนะเกี่ยวข้องกับการ การงานที่ทำอยู่นะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองในช่วงนี้ต้องระวังอารมณ์ต้องระวังคำพูดต้องระวังการทะเลาะต้องระวังการขัดแย้งบางคนนะคะถึงขั้นท้าเลิกท้าหย่าได้นะคะ นะใครที่มีปัญหาอยู่นะคะถ้าใครที่ไม่มีปัญหานะคะก็อยากให้จูงมือกันไปทำบุญนะคะนะทำบุญเกี่ยวกับคนเป็นคนตายนะคะนะงานศพนะคะบางคนมีดวงไปงานศพนะคะก็ทำบุญเกี่ยวกับงานอวมงคลนะคะนะโรงพยาบาลสงฆ์นะคะมูลนิธินะคะ จะเสริมดวงนะคะให้กับตัวเรานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขสี่หกศูนย์หนึ่งนะคะ สี่หกศูนย์หนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธโหคนวันพุธดวงดีนะคะ Wheel of Fortune นะคะน่าจะมีความโชคดีนะคะไพ่ลัคกี้นะคะน่าจะได้อะไรแบบฟลุกฟลุกได้งานแบบฟลุกฟลุกได้เงินแบบฟลุกฟลุกได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนมีโอกาสเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะการซื้อการขายการแลกเปลี่ยนนะคะการกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะนะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีมีสิ่งดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่น สิ่งที่ดีเข้ามาให้นะคะใครเจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้นนะคะนะใครว่างงานตกงานก็มีโอกาสได้งานนะคะรวมทั้งมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงได้ด้วยนะคะ นะเขาเรียกว่าดวงกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปตามกงล้อนะคะดวงดีนะคะ แปดเหรียญนะคะการเงินนะคะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะนะใครที่ทำประเภทธุรกิจส่วนตัวหรือประเภทที่ต้องใช้ฝีมือนะคะนะงานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะนะลูกค้าเชื่อมั่นในฝีมือของเรานะคะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะนะสร้างเงินด้วยความสามารถของเรานะคะนะเจ็ดถ้วยนะคะความฝันความหวังความจินตนาการโปรเจกต์ไอเดียนะคะนะใครหลายๆคนมีเข้ามามากมายนะคะอยากจะทำสิ่งที่ตัวเองรักนะคะอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองชอบนะคะในช่วงนี้นะคะลงมือทำได้นะคะก็อย่ามัวแต่จินตนาการนะคะนะ Wheel of Fortune นะคะก็เรียกว่าโอกาสที่ดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะกำลังจะเข้ามานะคะ โอ้ยหนึ่งถ้วยนะคะดวงดีนะคะนะจะได้โอกาสที่ดีได้งานแบบใครว่างงานก็ได้งานใครที่ทำอยู่แล้วอาจจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนได้นะคะอาหารการกินในช่วงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะกินเยอะทานเยอะนะคะนะบางคนเกี่ยวข้องกับเขาเรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่ออะไรนะคะมักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะนะด้านของความรักนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะพบคนถูกใจทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะคนที่มีคู่ครองก็มีโอกาสไปกินไปทานอาหารนอกบ้านกับคนรักกับคนในครอบครัวนะคะโชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งนะคะศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งนะคะ ต่อไปนะคะคนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ The Star นะคะนะความฝันความหวังนะคะนะใครหลายๆคนนะคะนะอยากไปเที่ยวอยากไปพักผ่อนนะคะในสถานที่ที่เย็นๆนะคะนั่นในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะก็ได้ด้วยนะคะในด้านของการงานนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับความสวยความงามเสื้อผ้าหน้าผมนะคะนะอาหารเสริมวิตามินนะคะเกี่ยวกับผู้หญิงผู้หญิงนะคะเขาเรียกว่าแจ่มตลาดได้ดีนะคะมีชื่อเสียงขายดิบขายดีนะคะ สี่ดาบนะคะสี่ดาบนะคะใครหลายๆคนนะคะอยู่ในช่วงของการเขาเรียกว่ารอบางสิ่งบางอย่างนะคะนะใครที่กำลังรอคอยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ตัวเองหวังไว้นะคะนะอาจจะเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการรอเวลารอจังหวะนะคะนะแต่อาจจะเป็นระยะเวลาที่สั้นๆนะคะ นะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะประสบผลสำเร็จ The Emperor นะคะความแกร่งความเข้มแข็งความเขาเรียกความมุ่งมั่นนะคะนะความ อดทนนะคะนะมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะนะใครที่กำลังทำวีซ่านะคะเกี่ยวกับการเดินทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะก็จะได้รับข่าวดีนะคะแต่มีสี่ดาบเขาเรียกว่าอาจจะอยู่ในช่วงของการรอเอกสารนะคะก็ได้ด้วยนะคะ นะงานทางด้านประเภทต่างชาติต่างภาษานะคะนะก็ค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ ห้าถ้วยนะคะ นะกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลใจบางสิ่งบางอย่างนะคะ สุขภาพนะคะคุณผู้หญิงนะคะอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ การทำศัลยกรรมนะคะนะตกแต่งความสวยความงามนะคะนะฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมเสริมจมูกเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับศัลยกรรมได้นะคะหรือบางคนก็มีโอกาสซ่อมแซมสถานที่ร้านค้าปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่เข้ามานะคะเอาของเก่าออกก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองบางคู่อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอาจจะอยู่คนละที่นะคะอยู่กันคนละจังหวัดนะคะนะด้านของความรักมันอาจจะนิ่งๆนะคะ นะแต่ยังไงก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองกันไปนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดในช่วงนี้นะคะนะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะนะแต่สำหรับใครบางคนนะคะจะเขาเรียกว่ายังรอคอยคนรักเก่ายังคิดถึงอดีตนะคะยังไม่ปล่อยวางนะคะโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงอย่า เอ่อ เขาเรียกว่าอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งด้วยนะคะมีโอกาส เฉียดได้นะคะส่วนเลขมงคลจากพ่อยิบสี่มีเลขเจ็ดสี่ สี่ห้านะคะ เจ็ดสี่สี่ห้านะคะ ต่อไปนะคะคนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันศุกร์แปดเหรียญนะคะการเงินนะคะ นะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินนะคะคนวันศุกร์นะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ งานทางด้านประเภทโชว์ฝีมือนะคะนะประเภทที่เขาเรียกว่าต้องใช้ฝีมือนะคะลูกค้าจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะนะลูกค้าเชื่อมั่นในความสามารถของเรานะคะลูกค้าเชื่อมั่นในความสามารถของเรานะคะลูกค้าพูดปากต่อปากนะคะลูกค้าก็เข้ามาใช้บริการอยู่เรื่อยๆนะคะ นะในช่วงนี้นะคะการเงินนะคะนะจะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ The World นะคะนะจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะคะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับโลกออนไลน์ก็โดดเด่นนะคะเน้นและสดหน่อยก็จะยิ่งดีนะคะรวมทั้งมีโชคมีลาภนะคะมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศใครกำลังทำวีซ่านะคะจะได้รับข่าวดีนะคะรวมทั้งงานทางด้านโลกออนไลน์นะคะงานทางด้านสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะงาน เยอะนะคะค่อนข้างจะโดดเด่นนะคะ The Chariot นะคะมีดวงเดินทางต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปนะคะใครที่มีคู่รักเป็นต่างชาตินะคะนะถ้าเราไม่ได้เดินทางไปก็จะมีคนรักของเราเดินทางมาหาเราได้นะคะนะเขาเรียกว่าความรักนะคะความ ใครที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะคะความรักที่ดีนะคะคนโสดมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะนะในช่วงนี้คนวันศุกร์มีโอกาสซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่หรือบางคนกำลังมองมองหารถใหม่อยู่นะคะนะจะได้รับข่าวดีนะคะนะสี่ไม้เท้าการงานมีความมั่นคงดีใครว่างงานตกงานมีโอกาสได้งานนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะมีโชคมีลาภ จากยวดยานพาหนะนะคะส่วนเลขมงคลจากพระยิปซีมีเลขแปดหนึ่งเจ็ดสี่นะคะแปดหนึ่งเจ็ดสี่นะคะ ต่อไปนะคะคนศุกร์ก็คนเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์นะคะเป็นอย่างไร คนวันเสาร์ The Star นะคะ โหยดวงดีค่ะคนวันเสาร์นะคะ The Star นะคะจะมีสิ่งที่ดีเข้ามานะคะจะเขาเขาเรียกว่าความสุขนะคะจะเกิดขึ้นนะคะรวมทั้งมีโอกาสมีโชคมีลาภมีโอกาสเดินทาง ไปพักผ่อนนะคะในสถานที่เย็นๆนะคะในสถานที่ที่เป็นธรรมชาตินะคะก็ได้ด้วยนะคะนะอัศวินเหรียญนะคะใจใหญ่ใจถึงใจกว้างกล้าได้กล้าเสียนะคะนะอยากลงทุนอยากลง อยากต่อยอดธุรกิจอยากเริ่มต้นธุรกิจนะคะในช่วงนี้นะคะนะรวมทั้งใครหลายๆคนนะคะเรียกว่าอาจจะได้รับโชคเป็นเงินก้อนนะคะ นะก็ใครที่รอคอยการเงินอยู่นะคะรวมทั้งธุรกิจก็มีโอกาสได้ได้เริ่มธุรกิจใหม่ๆได้ด้วยนะคะ นะใครที่ทำอยู่แล้วก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะสี่เหรียญรู้จักค่าของการเงินรู้จักประหยัดรู้จักมัธยัสถ์ในช่วงนี้นะคะนะอยากจะเก็บอยากจะออมอยากจะเอามาได้เงินมาก็อยากจะแบ่งสรรปันส่วนไว้นะคะในอนาคตได้นะคะนะถ้าไม่มีความจำเป็นก็เรียกว่าไม่อยากจะใช้อะไรให้มันฟุ่มเฟือยนะคะในความในความรู้สึกของคนวันเสาร์ในช่วงนี้นะคะสี่สี่เหรียญนะคะเขาเรียกว่าคนที่รู้จักคุณค่าของการเงินนะคะนะห้าดาบนะคะจะทำอะไรอย่าเอาแต่ใจตัวเองนะคะนะต้องฟังคนอื่นบ้างนะคะในช่วงนี้นะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มกับเพื่อนร่วมงานนะคะระวังความเอาแต่ใจตัวเองของเรานะคะหัวหน้า เพื่อนร่วมงานนะคะหรือแม้กระทั่งหัวหน้างานนะคะนะขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็ ถ้าเราเงียบเรานิ่งนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะนะแต่คนวันเสาร์ก็เรียกว่าดื้อนะคะนะความคิดของตัวเองต้องเป็นที่หนึ่งนะคะไม่ค่อยจะฟังคนอื่นนะคะส่วนทางด้านของ ความรักนะคะนะของคนมีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ต้องประคับประคองส่วนทางทางด้านของ เอ่อการเงินนะคะคุณผู้หญิงมีโอกาสมีโอกาสใช้จ่ายเงินเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะนะบางคนอยากจะเขาเรียกว่าอยากจะ ทำศัลยกรรมนะคะฉีดโบท็อกซ์ร้อยไหมเกี่ยวกับศัลยกรรมนะคะนะมีโอกาสต้องเสียเงินนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะยวดยานพาหนะจะให้โชคนะคะส่วนเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลขเจ็ดศูนย์สี่ห้านะคะ เจ็ดศูนย์สี่ห้านะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายของคนเกิดทั้งเจ็ดวันเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ